ต้องเฝ้าระวังอย่างเร่งด่วนนะต้องใช้คำนี้นะฮะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเพิ่งได้รับเอกสารประกาศมาจากกองบัญชาการป้องกันภัย จังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งจากกองทัพเรือแต่ว่ากันง่ายๆประกาศใช้กฎอัยการศึกในหลายพื้นที่ ของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับ อยู่ๆก็ประกาศกฎอัยการศึกขึ้นมาในช่วง หัวค่ำแบบนี้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะครับพี่น้องชาวจังหวัดตราดจันทบุรี แล้วก็พื้นที่แนวตะเข็บชายแดนในโซนภาคตะวันออกนะครับ ท่านต้องตื่นตัวเตรียมความพร้อมได้แล้วนะครับ เพราะว่ามีการประกาศกฎอัยการศึกที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราดในหลายพื้นที่ ผมก็ไปดูในเอกสารคำสั่งของกองบัญชาการป้องกันภัย ชายแดนที่จันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราด พบเลยนะครับว่าในเนื้อหาความจำเป็นตอนหนึ่งของการ ประกาศกฎอัยการศึกเนื่องจากว่าพบการลุกล้ำเข้ามาในราชอาณาจักรของเขมร พร้อมกับอาวุธกับชัดเจนนะ ช่วยกันบอกต่อช่วยกันแชร์ต่อไปถึงพี่น้องโซนภาคตะวันออก กันด้วยนะฮะเนื่องจากพบว่าเขมร พร้อมกับอาวุธได้เข้ามาภายในราชอาณาจักร ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้ามาทางเรือ หรือว่าเข้ามาทางบกนะฮะ ไม่มีการยืนยันข้อมูลในส่วนนี้ แต่กองบัญชาการป้องกันภัยชายแดนจังหวัดตราดและก็จังหวัดจันทบุรี ยืนยันว่าเขมรมันเข้ามาจริงนะครับพร้อมกับอาวุธเพราะฉะนั้นจึงรีบประกาศกฎอัยการศึก เพื่อให้อำนาจกับท่านแม่ทัพในกองเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่สามารถตัดสินใจ ได้ในทันทีนะครับนี่คือสถานการณ์ข่าวด่วนล่าสุดแล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์สู้รบกัน ในโซนพื้นที่อีสานใต้มาตลอด2วันนะครับ ก็คือสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ตอนนี้สถานการณ์ชักไม่น่าไว้วางใจไปถึงที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดแล้วนะครับ เพราะในเอกสารของการประกาศกฎอัยการศึกบอกว่าเขมรพร้อมกับอาวุธนั้นลุกล้ำเข้ามาแล้วนะลุกล้ำเข้ามาแล้วส่วนมันจะลุกล้ำเข้ามาหาพ่อมันเนี่ยนะครับหรือยังไงเนี่ยนะ หรือจะเป็นการ สร้างความสับสน หรือจะเข้ามาลุกล้ำเพื่อโจมตี ยึดครองพื้นที่หรือต้องการเบี่ยงเบนความสนใจ หรือต้องการขยายวงของสงครามเนี่ยออกไปจาก4เป็น6จังหวัด เรายังไม่รู้แต่ขอให้รู้ไว้อย่างนะครับว่าเขมรนั้นไม่ได้มีหลักสิทธิมนุษยชนไม่ได้มีมนุษยธรรมเขมรนั้นเป็นโจรชั่วป่าเถื่อนไม่สนใจกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถทำเรื่องเลวทรามต่ำช้าได้ทุกรูปแบบชัดเจนนะ สามารถทำเรื่องเลวทรามต่ำช้าได้ทุกรูปแบบ อย่าเอามาตรฐานความคิดของตนเองไปตัดสินเขมร เพราะอาจจะไม่ทันความคิดของเขมรความหมายก็คือว่าอาจจะเลวไม่เท่ามันนะ พอเลวไม่เท่ามันปุ๊บก็คิดไม่ทันมันนะครับนี่เป็นสถานการณ์ข่าวด่วนนะ เนื่องจากในโซนพื้นที่นั้นก็ถูกพูดถึงมานานทั้งเรื่องของเกาะกงแล้วก็เกาะกูดนะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ ช่วยแชร์ต่อช่วยบอกต่อออกไป ให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับทหารเรือโดยนาวิกโยธินเขารับผิดชอบในพื้นที่ทางทะเล ย่านนั้นนะครับ รอติดตามรอติดตามผมว่ามันชักไม่สู้ดีละ แล้วคืนนี้หลัง4 ทุ่มเป็นต้นไปก็ติดตามสถานการณ์ของโลกนะครับ เมื่อ สภาความมั่นคงของสหประชาชาติ หรือว่า UNSC จะเริ่มประชุมกันแล้วนะฮะ เพื่อพิจารณาปัญหาเร่งด่วน ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ พิจารณาว่าจะเอายังไงกันต่อไปนะครับฝั่งไทยของเราก็ประนามตอนนี้ไทย เราทำหนังสือถึง UN นะฮะ เราขีดเส้นใต้เอาไว้เลยบอกว่าฮุนเซนกับทหารเขมรเป็นอาชญากรสงคราม ช่วยกันติดแฮชแท็กนี้ เป็นแฮชแท็กที่3ของสงครามในครั้งนี้นะฮะ แฮชแท็กแรกเนี่ยก็คือเขมรยิงก่อน แฮชแท็กที่2ก็คือ เขมรทำร้ายผู้บริสุทธิ์พลเรือนแฮชแท็กที่3เขมรฮุนเซนทหารเขมรเป็นอาชญากรสงคราม ชัดนะครับ ประเด็นต่อมาที่ผมอยากจะนำเรียนคุณผู้ชมได้รับทราบก็คือการปะทะในวันนี้ เราไม่ทราบว่าทหารเขมรนั้นตุยไปเท่าไหร่ เพราะถ้าเอาจากรายงานฝ่ายความมั่นคงของไทย คาดว่าตอนนี้เขมรน่าจะตุยไปแล้ว20 กว่านายนะครับ เพราะทางฝั่งของกองทัพเขมรรัฐบาลฮุนมาเน็ตมันไม่ยอมเปิดเผยมันไม่ยอมตอบ ว่าทหารเขมรนั้นตุยไปเท่าไหร่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมากเนื่องจากต้องการปกปิดข้อมูลข่าวสารนะครับ นะ เนื่องจากต้องการปกปิดข้อมูลข่าวสาร นะแต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับ มีทหารไทยสูญเสียไปทั้งหมดถึง4 นาย อันนี้ย้ำให้ชัดนะครับ มีทหารไทยสูญเสียไปทั้งหมด ถึง4นาย นะ ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียที่เยอะพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณปราสาทตาควายที่มีการประทะกันอย่างหนักหน่วง สรุปแล้วก็คือนับตั้งแต่เปิดศึกกันมา2วันนะครับทหารของเราก็สูญเสียไป5นาย อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ สูญเสียกันแบบ5นายละ ส่วนพลเรือนก็สูญเสียกันไปประมาณ15นาย15คนนะ ประมาณ 14-15 คนประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ก็เป็นตัวเลขความสูญเสียของไทยคือสาเหตุที่ไทยสูญเสียเยอะเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเกิดมาจากวันแรกๆที่เราคาดไม่ถึง ประชาชนคนไทยที่อยู่ตามหมู่บ้านที่อยู่ในเซเว่น ที่อยู่ใน ปั๊มปตท.ที่อยู่ในโรงพยาบาลที่อยู่ในวัดที่อยู่ในโรงเรียนที่อยู่ตามหมู่บ้านคาดไม่ถึงว่าเขมรเนี่ยมันจะชั่วช้าฮุนเซนมันจะเลวทรามต่ำช้าได้ถึงขนาดนี้ ก็เลยทำให้ทหารก็เลยทำให้พลเรือนของเราเนี่ยเสียชีวิตแค่วันแรกเนี่ยก็ปาไปเป็น13คนแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจริงๆเราจะไม่สูญเสียเยอะขนาดนี้ถ้าไอ้เขมรมันไม่ชั่วนะครับมันเป็นอาชญากรสงครามต้องประนามเราก็ประนามแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้กับ UN ละ ไม่งั้นเราไม่เสียชีวิตขนาดนี้หรอกครับ เช่นเดียวกันซึ่งผมยุคนชนข่าวก็จะพูดมาโดยตลอดไปถึงคนเขมร ที่ปากดีไม่สำนึกไม่สำเนียกไม่อะไรกันไงทุกอย่าง ไอ้เขมรที่ปากดีมาเยาะเย้ยคนไทยว่าเสียชีวิตเนี่ยมึงรู้ไหม ถ้าทหารไทยสันดานต่ำแบบพวกเขมรเนี่ยนะ ยิงวัดของมึงอ่ะ ยิงบ้านมึงอ่ะ ยิงโรงพยาบาลของมึงอ่ะ ป่านนี้ตายกันเป็นพันเป็นหมื่นแล้ว นะแต่ทหารไทยไม่ทำ คนไทยเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์นรกเหมือนกับพวกมึง มึงเข้าใจหรือเปล่า มึงไม่ต้องมาปากดีเยาะเย้ยว่าคนไทยตายอย่างนั้นตายอย่างนี้ ทหารเขาไม่ทำ ถ้าทหารเขาทำเนี่ยพวกมึงตายเป็นเบือแล้ว มึงก็ลองคิดเล่นๆเนี่ยเอา F16 บินถล่มหมู่บ้านสักตำบลหนึ่งอ่ะ มันจะเหลือไหมล่ะ นะ เอาปืนขนาดลำกล้อง155มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนขนาดใหญ่เนี่ยยิงถล่มหมู่บ้านมึงอ่ะ เหมือนกับที่ฮุนเซนทำกับประเทศไทยอ่ะมึงคิดว่ามึงจะตายเป็นเบื่อไหม เข้าใจป่ะเพราะนั้นเนี่ยพวกเขมรปากดีเนี่ยนะ ไทยใจดีไม่ทำกับมึงไงมึงเข้าใจหรือเปล่า นะไม่ใช่ว่าจะมามึงอะควรประนามทหารพวกมึง ไอ้คนเขมรมึงอะควรประนามไอ้ฮุนเซน มันไม่มีความเป็นมนุษย์แล้วมนุษย์ไม่ต้องมีการแบ่งแยกชนชาติเชื้อชาติ การฆ่าเด็กอายุ8 ขวบ การทำร้ายเด็กอายุ2 เดือน การทำร้ายแม่ลูกที่นอนกอดกันในเซเว่นอีเลฟเว่น มันคือความชั่วช้ามันคืออาชญากรสงคราม อย่างหาที่สุดไม่ได้อีกแล้ว เพราะนั้นเนี่ยช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อผมก็เห็นแต่จะมี สไตล์ยุคนผมพูดชัดนะผมไม่หน่อมแนมนะ ถ้าทหารไทยจะสังหารคนกัมพูชาเนี่ยตายเป็นเบือกูบอกเลย นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับ M10 ระดับ F16 อะนะ แต่เขาไม่ทำ แต่พอทหารชั่วของพวกมึงทำเนี่ยมึงก็ ปรบมือดีใจ พวกมึงเนี่ยมันเป็นคนอยู่หรือเปล่ามึงเป็นสัตว์นรกหรือเปล่าฮะ สัตว์นรกมาเกิดหรือเปล่า ไม่ว่าคนชาติไหนๆล่ะคนเป็นคนน่ะเห็นเด็ก8 ขวบนอนตายอยู่บนตักยายอ่ะ เห็นแม่ลูกนอนกอดกันเสียชีวิตอยู่ในร้านสะดวกซื้ออ่ะ ซึ่งไม่ใช่พื้นที่สงครามไม่ใช่พื้นที่การรบอ่ะ เขาก็มีแต่สะเทือนใจเขาก็มีแต่สงสารกันทั้งนั้น แต่พวกหาเนี่ยมา พูดจาเยาะเย้ยถากถาง ทุย นะครับ